สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับช่อง Happiness Tarot 369 อีกครั้งนะคะ ช่องนี้ขอส่งมอบพลังบวกพลังงานดีๆให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ และหัวข้อในวันนี้ จุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณมาถึงแล้ว ลองมาดูกันนะคะ ขอเริ่มจากการเช็คพลังงานของเพื่อนๆก่อนเลยนะคะ ตอนนี้พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ จุดเปลี่ยนในชีวิต มีเรื่องใดบ้าง The High Priestess ค่ะ ราชินีพระจันทร์นะคะ เป็นผู้ที่รับสารจากเบื้องบนนะคะ เป็น พลังงานของบุคคลที่มีเซนส์นะคะ สำหรับผู้ที่ เกิดสภาวะปิ๊งแวบนะคะ หรือรู้สึก ว่าฝันมักจะเป็นจริง อันนี้ก็เป็นการยืนยันได้นะคะว่า เพื่อนๆ เป็นผู้ที่มีเซนส์สัมผัสนะคะ ลักษณะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะ ไม่เกี่ยวกับ สวยหล่อนะคะ แต่ว่า จะมีพลังดึงดูดในตัว คนทั่วไปมักจะให้ความสนใจ อาจจะเป็นเพราะพลังงานข้างในของ ความเป็นราชินีพระจันทร์นะคะ แล้วก็จะ มีสภาวะอารมณ์ที่ลักษณะเป็นสองขั้วนะคะ มีความ อ่อนไหวในด้านของอารมณ์ เป็นผู้ที่มีสติปัญญา มีความลึกลับในตัวเอง ลักษณะดังกล่าวนี้ทำให้เป็นเสน่ห์ประจำตัวของ ราชินีพระจันทร์นะคะ ห้าเหรียญค่ะ การเงินมีการติดขัดนะคะ เกิดความไม่คล่องตัว หรือสภาวะที่ ไม่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะฝืดเคืองนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่ขัดสนเลย แต่สถานการณ์เนี่ยจะไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังนะคะ จะมีเพื่อนคู่คิดนะคะ หรือว่ามีคน ที่ อยู่ร่วมแก้ปัญหานะคะ ไปด้วยกัน ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ The Hangman ค่ะ เป็นพลังงานของบุคคลที่มี การตื่นรู้นะคะ ที่เกิดความเข้าใจ เนื่องจากได้รับประสบการณ์ โดยตรงนะคะ แล้วเกิดการเรียนรู้ เข้าใจอย่างถ่องแท้ ในเรื่องนั้นทำให้เกิดภาวะการตื่นรู้ และเป็นผู้ที่มีสติปัญญานะคะ จึงสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำ The Hangman เนี่ยเขาห้อยหัวลงนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะที่เขาตั้งใจทำนะคะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างไปจากเดิม และสิ่งที่เขากระทำนะคะ หรือสิ่งที่เพื่อนๆได้กล้าที่จะลงมือทำนะคะ ในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมเนี่ย ก็จะเกิดผลที่คุ้มค่านะคะ จะเกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งทำให้ สามารถที่จะผ่านอุปสรรค เป็น ภาวะที่ ยอมสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะได้ สิ่งที่ต้องการหรือสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ทำได้สำเร็จนะคะ สองดาบค่ะ มีเรื่องเข้ามาให้เลือกสองทางนะคะ แต่ตอนนี้เกิดความไม่มั่นใจนะคะ ลังเลสงสัย ไม่สามารถที่จะเลือกได้ ในรูปจะเห็นได้ว่า มี ผ้าปิดตาอยู่ นะคะ เป็นสภาวะที่หาทางออกไม่เจอ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ Eight of Pentacles นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคได้รับรางวัลนะคะ หรือว่า ได้รับโชคก้อนใหญ่ จากรูปนี้จะเห็นชัดเลยนะคะว่าเป็นมือจากเบื้องบนนะคะที่ มอบ เงินก้อนใหญ่ให้ นะคะ เพราะฉะนั้น มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคก้อนใหญ่ ธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ ห้าดาบนะคะ มีการขัดแย้งนะคะ หรือ ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกัน ถ้ามีการปะทะกันเนี่ย มันจะมีผู้แพ้และผู้ชนะนะคะ แต่ก็จะ ไม่มีฝั่งใดที่มีความสุขนะคะ คือ ต่างคนต่างก็ อยู่ในภาวะที่ไม่สบายใจ มีภาวะที่รู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ยังจะต้องอยู่ในสถานการณ์นั้น ยังเจอสถานการณ์ดังกล่าวอยู่ ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ สองถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของ คู่รักนะคะ สำหรับ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็จะเกิดความเข้าอกเข้าใจได้ผ่านเหตุการณ์บางเหตุการณ์ เป็นการทดสอบ ความรักของคู่นะคะ ซึ่ง ได้ผ่านบทเรียนนั้นมา ยิ่งเกิดความเข้าอกเข้าใจและยิ่งผูกพันกันมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะหมายถึง การได้พบ กัลยาณมิตรนะคะ หรือ partner ซึ่งมีความเท่าเทียมกัน หรือมีศีลเสมอกันนะคะ ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิกค่ะ ไพ่ขึ้น10เหรียญเลยค่ะ เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นความสุขที่อยู่ล้อมรอบไปด้วยบุคคลที่เรารัก เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ต่อกันเลยนะคะ The Hierophant ค่ะ The Tower Death Page of Cups นะคะ Knight of Cups สามไม้เท้าค่ะ สี่เหรียญ ห้าถ้วย The Fool ค่ะ Page of Wands นะคะ และสำรับ เป็น The Moon ค่ะ The Moon นะคะ มีเรื่องที่กังวลคิดมากนะคะ ลักษณะยัง หาทางออกไม่ได้นะคะ แล้วก็มีความกลัว นะคะ ถ้าสำหรับ บางเคสก็ จะเป็นลักษณะที่ อยู่ในระดับลึกเลยนะคะ คือ ลงไปในระดับจิตใต้สำนึกเลยก็ว่าได้ มันอาจจะเป็น เหตุการณ์ที่มากระทบกระเทือนจิตใจของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมีความรุนแรง และตรงเนี้ย มัน ฝังเข้าไปในเบื้องลึกเลย นะคะ จึงทำให้ เพื่อนๆ จะมีสภาวะที่เศร้าเสียใจนะคะ ผิดหวัง หรืออาจจะรู้สึก ถูกทอดทิ้งนะคะ ความรู้สึกเหงา เดียวดายนะคะ ไม่มีคนเข้าใจ และภาวะเหล่านี้นะคะ มีการวนเวียนอยู่นะคะ หรือว่าวนลูป มันเป็นหลุมดำนะคะ และอาจเกิดภาวะดำดิ่งได้ แต่ตรงนี้ค่ะ จุดเปลี่ยนในชีวิตของเพื่อนๆมาถึงแล้วนะคะ ถ้า เรายังปล่อยให้ความทุกข์ความเศร้าที่เกิดขึ้น ในอดีต หรือ เพิ่งจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่มันก็ผ่านไปแล้วนะคะ วนคิดอยู่ สิ่งเหล่านั้นก็จะมาทำให้ เราเกิดความเศร้าเสียใจ เกิดทุกข์ใจได้ เหมือนในรูปนี้นะคะ เหมือนในภาพนี้ค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะ มองอยู่ที่ถ้วย3ใบที่ล้มอยู่ใช่ไหมคะ แต่จริงๆมันมีถ้วยอีก2ใบที่อยู่ด้านหลัง และมันตั้งอยู่ เปรียบเสมือนว่า ถ้วยที่ล้มก็คือเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว มันแก้อะไรไม่ได้แล้วนะคะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยยังมี ถ้วยที่ยังตั้งอยู่อีก2ใบข้างหลังเรา เรามองให้เห็น มันคือชีวิตใหม่ ที่มีสิ่งดีๆรอเพื่อนๆอยู่นั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีทางที่จะเดินไปต่อได้ นะคะ ถ้าเรา เงยหน้าขึ้นมองและ มองให้เห็นทาง นั่นคือทางที่เราจะ เดินออกมานะคะ ตัดจบได้ และก็จะ มีเรื่องที่ยัง ติดอยู่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ เราไม่มั่นใจ ในตัวเราเองนะคะเราจะมองว่า เราจะทำได้เหรอเราจะมีความสามารถ พอที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้จริงหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะยังมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวของเพื่อนๆอีกมากมาย เพื่อนๆเพียงแต่ไม่มั่นใจเท่านั้นเอง เราต้องกล้าออกมาจากคอมฟอร์ทโซนนะคะหรือกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง เมื่อเรากล้าเราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆหรือเราเปลี่ยนมุมมองในการมองนะคะ ว่า ถ้าเรา ยอมที่จะให้ความกลัวมันครอบงำเราเนี่ย นั่นคือเราเสียโอกาส ที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ถ้าเราตีความตรงนี้ใหม่ได้ว่า มันเป็นความท้าทายนะคะที่เราจะเอาชนะความกลัวของตัวเอง แต่เราจะได้ประสบการณ์เราจะได้ มุมมองเราจะได้มีโอกาสใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในชีวิต นั่นคือหนทางที่ เราจะเติบโต ชีวิตที่เข้ามามันคือการเรียนรู้นะคะเพื่อนๆ บางทีก็เป็นบทเรียนที่ยาก เป็นบทเรียนที่มาสอนเรา เพื่อทดสอบความเข้มแข็งนะคะหรือต้องการที่จะ ให้เรา ปรับเปลี่ยนตัวเองนะละทิ้ง นิสัยบางอย่างนะคะ ขัดเกลาตัวเองเพื่อที่เราจะได้ มีการปรับเปลี่ยนตัวเราเองนะคะ ไปสู่เวอร์ชั่นที่ดียิ่งขึ้นได้ แล้วสภาวะทั้งหมดเนี่ยนะคะ ตอนนี้มาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว นะคะจะเกิดเรื่อง ที่ไม่คาดฝันนะคะ และจะทำให้เพื่อนๆนะคะเกิดการ ปิดจบได้นะคะ ทั้งหมดเลยที่อยู่ในจิตใจนะคะเป็นความเศร้า ความไม่สมหวังหรือว่าความหดหู่ใดๆเนี่ยค่ะ เหตุการณ์เหล่านี้ จะจบสิ้นลงนะคะมีทั้ง The Tower นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะซึ่งเป็นลักษณะที่ ทำให้เราเข้าอกเข้าใจ เหมือนเรามาถึงจุดที่เราตกตะกอนได้แล้วทั้งหมด แล้วเราก็ ดึงพลังของตัวเองขึ้นมาได้แล้วนะคะ เพราะประกบด้วยไพ่เดทเนี่ยจะหมายถึงว่า เราจะปิดจบ เรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆทั้งหมดได้อย่างเด็ดขาดถาวร นะคะ แล้วก็จะได้เริ่มต้นชีวิต ในรูปแบบใหม่แนวทางใหม่ นะคะ เป็นการรีเบิร์ธนะคะ ก็คือเหมือนเกิดใหม่นั่นเอง และนี่คือจุดเปลี่ยนในชีวิตของเพื่อนๆแล้วนะคะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ เป็นการนำทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ดูแลปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆอยู่ วันนี้ท่านได้มาปรากฏกายเลยนะคะ เพื่อจะยืนยันเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้ตระหนักชัดว่า เพื่อนๆมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองอยู่ นะคะ และการที่ เป็นการนำทางของ ท่านเนี่ยก็เพื่อให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมานะคะ เราจะได้ประสบการณ์นะคะ หรือได้บทเรียนจากข้อคิดดีๆ หรือเรามักจะเติบโตได้จาก อุปสรรคที่ผ่านเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรา ชีวิตเรามีอุปสรรคหรือมีเรื่องที่ผิดหวัง จริงๆถ้าเรามองเนี่ย ถ้าเราถอด บทเรียนตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรา แข็งแกร่งขึ้น เก่งขึ้น และนี่แหละค่ะ ที่เพื่อนๆประสบอยู่เนี่ย ก็ด้วยจุดประสงค์นี้นะคะ เพื่อการเรียนรู้และเติบโตนั่นเอง แล้วก็ เพื่อนๆทำได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าจากนี้ไปเนี่ยมีการเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ มีการตีความหมายใหม่ เพื่อนๆมีความเข้มแข็งมากขึ้น นะคะ แล้วก็ตอนนี้ มีพลังที่ ต้องการจะ เดินหน้าแล้วนะคะ ในด้านการงานหรืออาชีพนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ นอกจากนี้ และเพื่อนๆจะได้รับเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ หรือข่าวดีเข้ามาด้วย จะมีคน นำ เรื่องราวดีๆ หรือ เป็นของขวัญของรางวัลมาให้กับเพื่อนๆเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆจะรู้สึกเป็นอิสระ นะคะ กลับมามีความสดชื่น มีแรงบันดาลใจ มีพลังในการจะใช้ชีวิตนะคะ มีความหวัง และกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ กล้าที่จะมุ่งหน้าเดินทาง และมองมีมุมมองใหม่ มีการตีความใหม่ๆ มองว่า อุปสรรคที่เราเจอ เพื่อให้เราได้เกิดการเรียนรู้และก็เติบโต เพื่อนๆจะไม่กลัวอีกต่อไป และในการเดินทางใหม่ ในครั้งนี้เนี่ย เพื่อนๆได้รับพลัง ที่ดีๆนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนๆก้าวเดินนะคะ มุ่งหน้าในเส้นทางใหม่ที่ มีสิ่งดีๆรอเพื่อนๆอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวขอเพิ่มเติมที่ไพ่ Oracle นะคะ เรามาดู ว่ามี อะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ บูรณภาพนะคะ เป็นช่วงที่มีการนำความรู้หรือประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ มาผสาน กับเรื่องราวใหม่ๆ ข้อมูลใหม่ๆนะคะนำมาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเกิด มุมมองในชีวิตในรูปแบบใหม่ ในลักษณะใหม่นะคะ ปลายทางค่ะ เพื่อนๆจะเริ่มออกเดินทางนะคะ แล้วก็ก้าวไปด้วยความมั่นคง ด้วยความ กล้านะคะ ซึ่งมีเพิ่มมากขึ้น ถึงจะเจออุปสรรคใดก็ตามเนี่ย อุปสรรคเหล่านั้น จะทำให้เราได้ดึงศักยภาพของตัวเราเองออกมานะคะ มันจะยิ่งเพิ่ม ความสามารถ แล้วก็ทำให้เราได้รับประสบการณ์ ทำให้เราเติบโตเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ปิดบังค่ะ อาจจะมีบางสถานการณ์ที่เพื่อนๆเกิดความไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผย ครูใหญ่นะคะ เพื่อนๆเป็น ผู้ที่มีสติปัญญานะคะ และมีความรู้อย่างรอบด้าน มีความเข้าอกเข้าใจผู้คนนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วย คนรอบข้างมักจะรักแล้วก็ให้ความเคารพเชื่อถือเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆเป็นหลักเป็นผู้นำที่ดีได้เลยนะคะ ลังเลใจนะคะ เป็นพลังงานเดียวกันกับ The Moon เลยค่ะ ฉะนั้นก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังตรงเรื่องความคิดด้วยนะคะ การ ซื่อตรงค่ะ ลักษณะพิเศษนี้ จะนำพาให้เพื่อนๆ พบแต่สิ่งที่ดีๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นผู้ที่ มีความซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย และเมื่อทำได้กับตัวเองแล้วเนี่ย ก็จะขยายผล ปฏิบัติกับคนรอบข้างได้เช่นกัน พุ่งทะยานค่ะ เพื่อนๆกำลังจะ ดึงพลังในตัวเองขึ้นมาได้นะคะ และก็จะมีการเดินหน้าอย่างเต็มตัว ตอนนี้พลังของเพื่อนๆมาเต็มนะคะ แล้วก็พร้อมสู้พร้อมลุยแล้ว ค่ะเดี๋ยวดูใบสุดท้ายนะคะ เติบโตค่ะ จุดเปลี่ยนในชีวิตของเพื่อนๆมาถึงแล้วก็ เพื่อนๆจะ มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องที่อยู่ในจิตใจเบื้องลึกนะคะ จะตัดจบได้ เข้าอกเข้าใจ เรื่องราวที่ผ่านมา และเพื่อนๆได้ดึง พลังของตัวเองขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนี้ไปชีวิตของเพื่อนๆเปรียบเหมือนกับ ต้นไม้นี่เลยนะคะ ตอนนี้กำลังได้รับแสงแดดได้รับน้ำ เกิดสภาวะพร้อมที่จะเติบโตนะคะ ค่ะครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เขียนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ